ใจจะได้สวย
สมพงษ์
งามเหมือนกับดอกไม้ที่เราบูชา
โอ้นิ่งมากเลย
ตรงนี้เรียกว่าอากาศเขียวมาอีกแล้ว หลายจังหวัดหลายอำเภอ แล้วก็หลายประเทศด้วยหลายจังหวัด ท่าน ที่ติดตามและมาในหลาย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาดูรถตีดินที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสกันหน่อย ตัวนี้น่าจะเป็น หก ยู แซด ครับ เครื่องยนต์ ของค่ายสมพงษ์การช่างครับ เดี๋ยวมาดูเขาลงกันหน่อย อุ้ย เงียบว่ะ
ครับไม่รู้ว่าจะลงตกลง ลงมาลงมา แล้วก็ บางจุดเป็นเรื่องไฟขยายเสียง จาก
ช่วงล่างสิบสอง
ไฟ
ลูกครับ
อาจจะเป็น
โอ้
นะครับ เขาเรียกว่ามีการหารถสิบล้อ
สวยมากนะ
รถ ตีดินเครื่อง
ครับ
ออก จากจังหวัดปทุมราชธานีวัด ที่สามรถเป็นอะไร
อ่ะ ลงมาแล้วครับ
ก็จะเกิดการน้อง
เดี๋ยวลงจอดแล้วจะมารีวิวอีกอีกทีครับ เดี๋ยวให้ชมรอบๆคัน
อะไรครับ ไม้ ได้สมหวังในต่างๆครับ แล้วมาดูรถรถยางอะไรที่อาจารย์ครับ ว่า ท่านก็ บูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อ่ะ
ด้วยดอกไม้สดนี้เขาเรียกเป็นอมิสบูชา
พามาชมรถที่ กำลังมาแรงครับ เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับ
เขาเรียกว่าใครได้ทำบุญด้วยดอกไม้สดจิตใจจะได้สวย
สมพงษ์
งามเหมือนกับดอกไม้ที่เราบูชา
โอ้นิ่งมากเลย
ตรงนี้เรียกว่าอากาศเขียวมาอีกแล้วดอกไม้จ้ะ ดอกไม้ดอกไม้ดอกสีเหลือง อ่าทำบุญด้วยดอกไม้สีเหลืองดอกกล้วยไม้ชีวิตจะได้
ทำไมมันสั่นอ่ะ
เหลืองอาราม เนื้อตัวจะได้เหลืองอารามเป็นทองคำเปลว อ่า สีชมพูสีเงินสีเหลืองแก่น อ่าสีสวย จะเกิดสิ่งจะเป็นความดีไปข้างหน้า หลายท่าน นะเงินทองตั้งแต่เราเป็นลูก ปู่ย่าตายาย นะ คุณงามความดีตั้งแต่เราเป็นลูก
สีเขาสวยมากเลยครับ
คุณพ่อคุณแม่ ถือเราเป็นตัวอย่างให้เราดูตั้งแต่เราเป็น จนถึงปัจจุบันนี้ นะครับเราถือว่าพ่อแม่เราก็ต้องกราบเราแล้วเพราะว่าเราเป็นตัวอย่าง นะเราเป็นผู้นำให้ลูกเราเป็นดูลูกเราเห็น
สแตนเลสทั้งหมดเลยครับ
เราเราได้ทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แผ่เมตตากรุณา
จะเป็นเหล็กเฉพาะช่วงล่าง
คนรักคนที่บ้านเรามาเนี่ย
หางก็หล่อ
แค่
หางสแตนเลส
ให้ลูกหลานเราเป็นตัวอย่าง นะครับต่อไปภายภาคหน้าลูกหลานจะในอนาคต การดูแลพ่อแม่ของเรา จะมาเป็นบันได นะครับเป็นบันไดสวรรค์ ที่เราได้ไปต่อเติมเสริมบารมี นะครับให้ชีวิตเราดีขึ้นได้สดใสเหมือนบรรยากาศ
นั่นแหละแล้วมันไม่ใช่กำมนาเนาะ เขาถึงว่าบอกว่ามันกับกระพือ วะ
ทำงานแล้วมันจะเรียบ
ไง อ๋อเอาตอนนี้เป็นไฟฟ้าแล้ว
คอม นี่คอมคอมเต็มตัว
แต่ถ้ามีที่เป็นเป็นได้แบบกำมนานะ
อ่ากำลังไปเอาเอาเอาตัวคอมมาใส่
อ๋ออ๋ออันนี้มันของมันเลย
ปั๊ม อันนี้ใช้ระบบทั้งคอม
เหมือนเหมือนเหมือนสามหก
มีกล้องเลยใช้กล้องด้วย
นั่นแหละแล้ว remap ได้
อ่า
อ๋ออ๋อถ้านั้นถ้ามันทำงานจริงมันจะไม่กระพือ
แล้วสำหรับนะครับองค์
ไม่มันก็เต้นเต้นไม่เต้นแต่รถไม่เต้นมันเต้นแต่เสียง
ไง
อ่าเต้นไม่สั่นไม่ดัง
หลวงปู่สิงขอนเนี่ยใครจะบูชาก็
อ๋อ
มันก็จะดังเสียงตามสไตล์สไตล์พวกวิ่งหลังถนน
มีนะครับในตู้ด้านในวิหาร
อ่า
แล้ว <laughs> อย่างนั้นแหละ
ให้พี่น้องได้บูชากันนะครับ
อ๋อ ผมเลยมันมาตึ๊ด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 
แต่ไม่เต้น
ครับอยู่ตามจุดก็มีเนาะ
กับยอยเยอะไม่ดัง
ใครจะบูชาก็ไป
เต้นแต่เสียง
ก็เหมือนตอนนี้ถ้าเรา remap มันก็จะ
สอบถามได้นะ เรียกว่าเรานับถือก็เป็นสิ่งที่ดีนะเป็นมงคลแก่บ้านเรา
เนี่ย อ๋อ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวงัด
นะ
ยืมเก็บผ้ามาแล้วนี่ไปยืมเขากลับมา
งัดแบบนี้เลย งัดแบบ
เราเรียกเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ
เป็นรอยไปแล้ว แต่ตรงนั้นมัน
เราไปไหนเนี่ยเราจะ
ดูรอบๆคันครับ
โอ้ด้านขวามันเห็นปะ
มี นะ
พูดอยู่ด้านขวา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเรามีพระ
เอามาโชว์แล้ว
มันมาชิดไง
วัดหนึ่งวัดใด
ต้องขยับ
หรือว่าเราต้องการวัดหนึ่งวัดใดหลวงพ่อองค์ใด
สวยครับ
แล้วค่อยมาอุ้มลูกจูงหลานเข้ามาในวัด
เป็นรถตีดินที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ครับ
มาสร้างบุญมาสร้างกุศลกัน
ถือว่า โอ้โห คนคิดนี่ถือว่าฉีกฉีกแบบ
ในวัดแสงธรรมโพธิญาณ
แปลกใหม่เลยครับ
นะครับ
ใช้เครื่องยนต์
หุงหาอาหารให้คุณพ่อบ้าน
หกยูแซดของ Isuzu ครับ สามร้อยหกสิบแรงม้า
คุณพ่อบ้านก็ไป ลงไปอยู่ในนา
นี่ครับ
นะ หว่านข้าว หรือว่าเกี่ยวข้าวหว่านปุ๋ยอะไรก็แล้วแต่
ถ้า ทำได้จูนได้ดีนี่ผมผมว่าไปได้ไปได้สวยครับ
ส่วนแม่บ้าน ก็อยู่บ้าน อยู่บ้านได้ทำหุงหาอาหาร
นี่ครับ
หุงหาอย่างเดียว่ไม่พอต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอีกต่างหาก
ของเขานี ระบบ ยกปั๊มอะไรพวกนี้จะไม่ใช้สายพานนะ
เนี่ย ถ้ามิฉะนั้น
นี่ครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
หางแม่ง
ก็ต้องแสดงว่ายัง ยังเป็นคุณพ่อบ้านแม่บ้านยังเป็นวัยหนุ่มวัยสาว
สวยครับ
ที่ยังไม่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานนะ เพราะว่าถ้าสมัยนี้ ถ้าหากว่า คนที่สวัสดีครับนะ เอาได้ครับนะครับเชิญเลยครับนะ
โอ้ภายใน
นะครับเอาไม่เป็นไรนะครับนะ
โอ้ข้างในสวยนะ
ก็เรียกว่า
สีสีรุ้ง โอ้นี่ครับภายในของเขา
ก็เรียกว่าเลยครับ ท่านเดินทางมาถึงยัง วัดแสงธรรมโพธิญาณ นะครับมาสร้างบุญสร้างกุศลกัน เดินไปเดินมานะครับ มาถึงกองบุญแล้วนะมาบูชาธูปเทียนทอง
ก็ประมาณนี้ครับ
หรือว่าจะติดก้านธงมงคล นะมาติดก้านธงมงคล ไปพับป่าสักแบงค์สักใบ นะ ใช่ ติดพระป่าสักแบงค์สักใบตามกำลังศรัทธา หรือจะถวายสังฆทานก็เก้าสิบเก้าบาท นะเพื่อจะได้ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาบิดามารดาปู่ย่าตายายผู้มีอุปการะคุณของเรา
อ่ะก็เอามาให้ชมครับ
มีโอกาส ที่จะมาสร้างบุญมาสร้างกุศล ก็ขอเชื้อเชิญ และมีหลายๆกองบุญ ที่อยู่ด้านใน หน้าวิหาร ก็มีกองบุญ
ใส่ลูกยาง
เข้าไปด้านในอีกมีอีกหลายๆกองบุญที่ ยังรอรับสายทาน ศรัทธาของพี่น้อง ท่านสาธุชน คนใจดี
อ่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวด้วยนะครับ
เศรษฐีนักบุญ นะที่จะเดินทางมา ในช่วงบ่ายๆช่วงค่ำๆ
เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ